สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญสอนเหลากลุ่มเนาะค่ะ ประธานกลุ่ม ทอเสื่อกกหมู่1บ้านแดงตำบลบ้านแดงอำเภอตะการจังหวัดอุบลค่ะ ตั้ง ที่ตั้งกลุ่ม 21 หมู่1ตำบลบ้านแดง กลุ่มทอเสื่อกกเฮามีสมาชิกประกอบด้วย ดิฉันนางบุญสอนเหลากลมประธานกลุ่ม นางสาวบรรจง ดาสดารองประธาน นางสมนึกเทพลินเลขานุการ แล้วก็นางบุญชูสุจันท่าเหรัญยิก นางไพศรีท่าบรมกรรมการ
เหตุผลในการ ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน สืบเนื่องมาจากชาวบ้านแดงตำบลบ้านแดงส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือการทำนาเป็นหลักแต่เมื่อว่างการทำนาก็มีการ จับกลุ่มกันทอเสื่อกกเป็นอาชีพเสริมตั้งแต่พ.ศ. 2544 แต่เมื่อมียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นทำให้สมาชิกในกลุ่มบางคน ซึ่งขาดเงินทุนในการซื้อวัสดุ เพื่อที่ จะนำมาทอเสื่อ ใน ให้ได้ตามยอดสั่งซื้อ
กลุ่มทอเสื่อกกหมู่1บ้านแดงตำบลบ้านแดงได้รับการสนับสนุนเงินกู้ ยืมประเภทเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปี 2562 ค่ะ เป็นจำนวนเงิน 177,500 บาท ซึ่งการส่งใส่เงินของกลุ่มเฮาก็เป็นไปตามกำหนดชำระส่งเงิน ซึ่งทางกลุ่มได้ชำระไปแล้วคืนไปแล้วหนึ่งงวดค่ะ ปัจจุบันทางกลุ่มทอเสื่อกกได้ขอทำเรื่องพักหนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 จะถึงกำหนดส่งอีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยา64
ต่อยอดกลุ่มทอเสื่อกกเนื่องจากบ้านแดง หมู่ที่1ตำบลบ้านแดงได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านสัมมาชีพชุมชนในปี 2563 ทำให้ทั้งกลุ่มได้รับการสนับสนุนงบประมาณทั้งในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ ในการทอเสื่อกก กสศกองทุนสนับสนุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และความรู้ในกิจกรรมการอบรม การพัฒนาผลิตภัณฑ์และการตลาดที่ยั่งยืนค่ะ
ค่ะอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะคะ ของกลุ่มทอเสื่อกกบ้านแดงค่ะ มีอัตลักษณ์คือใส่กกทอทั้งลำเน้นสีธรรมชาตินะคะ ในการทอเสื่อจะใส่ผ้าเย็บริมสีแดงค่ะ ซึ่งเป็นสีประจำตำบลบ้านแดงค่ะนี่คืออัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทอเสื่อกกบ้านแดงค่ะ ค่ะการบริหารจัดการเงินทุนหลังจากที่กู้ยืมมาจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ สมาชิกทอเสื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เนื่องจากเรามีเงินทุนในการซื้อวัสดุเพิ่ม เพื่อนำมาต่อยอดในการทอเสื่อกกที่ทำมาแต่เก่านะคะทำให้ที่มีสินค้าไว้จำหน่ายเพียงพอตามความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยสมาชิกกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ 10,000 บาทค่ะ
ค่ะในการที่มีส่วนร่วมที่เฮ็ดให้ชุมชนเฮาเข้มแข็งเนาะค่ะ ก็คือรายได้ที่การทอเสื่อกกของเฮานี่ก็เพิ่มขึ้นมาเฮาก็จะมา สนับสนุนคนในชุมชนเฮาชักชวนกันมาเฮ็ดผ้าป่าสาดเนาะค่ะเพราะว่าธรรมชาติของบ้านเฮาก็เฮ็ดสาดอยู่แล้ว ก็คือเฮา เวลามีกิจกรรมในหมู่บ้านมีงานหยังจังซี่เฮาก็ชักชวนกันมาเฮ็ดโรงทาน จากออกบริจาคกันจากรายได้ที่ทอเสื่อกกนี่แหละค่ะ